สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็จะ มาพาทำ ปุ๋ยหมักเนาะ ปุ๋ยหมักเศษอาหารแบบธรรมดา นี่เพื่อนๆเห็นไหมครับ ถ้าเพื่อนๆเคยดูคลิปผมนะครับ ต้นนี้จะสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซน นะครับ แต่ก่อนมันสูงหนึ่งร้อยหกสิบนะครับ ตอนนี้มันสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแล้ว อันนี้เป็นการใส่ปุ๋ย ปุ๋ยหมักเศษอาหารนะครับ มันทำให้มันโตเร็วขนาดนี้ เดี๋ยวเรามาดูต้นข้างๆนะครับ ที่เขาเกิดพร้อมกัน นี่นะครับ เล็กนิดเดียวนะครับ ต้นนี้ก็คือไม่ได้ใส่ปุ๋ยหมักเศษอาหารนะครับ ต้นเล็กๆนะครับ เทียบกันนะครับต้นนี้ใหญ่เกิดพร้อมกันนะครับ รุ่นเดียวกัน เมล็ดเมล็ดพันธุ์รุ่นเดียวกันนะครับ ที่เรามาฝังฝังไว้นะครับ อ่า เห็นผลไหมครับ วันนี้เราจะพามาทำตัวของ ปุ๋ยหมักเศษอาหารที่ทำง่ายมากนะครับ ทุกบ้านทำได้นะครับ และผมคิดว่ามีประโยชน์มหาศาลนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ต่อไปเรามาดูวิธีการทำปุ๋ยหมักเศษอาหารนะครับ ปุ๋ยหมักเศษอาหารนะครับ ก็คือเรานำเศษอาหารนะครับ อันนี้ผมกิน เป็นหน่อไม้นะครับ หรือว่าเป็นผักที่เหลือหรืออะไรเงี้ยครับ เราก็จะมาทิ้งกันนะครับ นี่มีมะเขือพวง มีผัก มีอะไรนะครับ แล้วก็ ซื้อถังแบบนี้นะครับ หนึ่งร้อยบาทนะครับ ถังแบบนี้ประมาณร้อยบาท แถวบ้านผม มาใส่เลยครับ เราจะหมักไม่นานนะครับ สองถึงสาม สัปดาห์ หรือเดือนหนึ่งก็ได้ แล้วแต่ คนชอบนะครับ นี่นะครับ ทีนี้เราก็ใส่เข้าไปนะครับ เปิดถังก่อนนะครับ ใส่เข้าไป เห็นไหมครับ เศษอาหาร เศษอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ อย่างนี้ เท่านี้เองครับ แล้วก็ปิดไว้ ครับ ทำไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ นี่ เห็นไหมครับเพื่อนๆ เศษอาหารทั้งนั้นนะครับ เดี๋ยวเขาจะเริ่มกระบวนการย่อยสลายของเขานะครับ ก็ถ้าใครเก็บนานหน่อยก็จะดีนะครับ เก็บนานหน่อยก็จะดี แต่ของผมเก็บ มันประมาณเดือนนึงอะครับ ใช้ ถ้ามันเต็มก็เอาไปใช้ครับ เต็มเต็มแล้วเราก็เอาไปใช้ ต้นไม้ก็จะงอกงามมากนะครับ โดยที่เราไม่ต้องซื้อปุ๋ยยูเรียนะครับ ไม่ต้องใช้สารเคมีหรืออะไรเงี้ย เราทำไปเรื่อยๆหนึ่งปีนี่ น่าจะได้ปุ๋ยยูเรียหลายลูกนะครับ สำหรับคนที่ทำเกษตรอินทรีย์ก็จะเข้าใจเนาะ ในการที่จะ ประหยัดต้นทุนแล้วก็รักษาสภาพแวดล้อมนะครับ ตรงนี้เราก็ไม่ใช้ สารเคมีนะครับ เราก็ใช้แค่ ปุ๋ยหมักเศษอาหารนะครับ โอเคครับ ลองเพื่อนๆลองไปทำดูกันนะครับผม